ไทยคอนเทนเนอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ พามาชมตัวสำนักงานขนาด3คูณ6เมตรนะคะ ที่เป็นสำนักงานสำเร็จรูป ISOWALL นะคะ ตัวนี้นะคะพื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 18 ตารางเมตรค่ะ ลักษณะของโครงเหล็กของเรานะคะ ก็คือจะเป็นโครงเหล็กที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ เป็นเชื่อมใบต่อใบนะคะ เป็น make to order ทุกใบค่ะ ตัวผนังนะคะจะเป็นผนังฉนวนกันความร้อนที่เราใช้เกรดเดียวกับผนังห้องเย็นนะคะ รับรองนะคะว่าป้องกันความร้อนแล้วก็เก็บความเย็นได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะทำเป็น slope ไปทางด้านหลังนะคะ เพื่อเป็นทางน้ำไหลเวลาลูกค้าไปใช้งานที่ตั้งใน outdoor นะคะ ก็สามารถใช้ได้สะดวกนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการรั่วไหลเลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวอุปกรณ์ของใบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวประตูนะคะ บานเลื่อนคู่นะคะ ไซส์เมตร60คูณ2เมตรค่ะ หน้าต่างบานเลื่อนคู่ 2 บานนะคะ ไซส์1เมตรคูณ1เมตรนะคะ ผนังและฝ้าเพดานนะคะ เป็นผนังฉนวนกันความร้อน 100%ค่ะ ตัวพื้นนะคะใช้เป็นกระเบื้องยางสีเทาค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ เราก็สามารถเปิดสวิตช์ตัวไฟฟ้านะคะ แล้วก็สวิตช์พัดลมดูดอากาศได้ในคราวเดียว ตัวรางเดินสายไฟนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ไฟทุกชิ้นของเรามีมอกค่ะ ตัวปลั๊กนะคะ เราใช้เป็นปลั๊กแบบ 3 รู มีตัวที่เป็นตัวสายดินให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางค่ะ ถึง 18 ตารางเมตรด้วยกัน เหมาะสำหรับเป็นออฟฟิศสำเร็จรูป ออฟฟิศชั่วคราว ไว้นั่งหน้างานนะคะ หรือว่าไว้ใช้ชั่วคราวเวลาออกไซต์งานได้เลย มีแอร์1ตัวค่ะ 12,000 BTU นะคะ สามารถเสียบแล้วก็เย็นสบายเลยนะคะ พื้นนะคะมีความแข็งแรงทนทาน เพราะเรามีการเสริมโครงเหล็กนะคะ ภายใต้พื้นนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับทางลูกค้าเลยค่ะ ไฟนะคะรับรองสว่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากเราติดฟลูออเรสเซนต์นะคะ แบบประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ 2 ดวงในการสว่างทั่วถึงเหมาะกับการทำงานมากๆเลยค่ะ ในส่วนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าต่างนะคะ สามารถเลื่อนได้ทั้งด้านซ้ายนะคะ เลื่อนด้านขวานะคะ สามารถมีตัวล็อกเปิดปิดแบบนี้นะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ ในส่วนของเบรกเกอร์นะคะ เบรกเกอร์เราก็จะมีแยกตัว main นะคะ แล้วก็เบรกเกอร์ในส่วนต่างๆ เพื่อความปลอดภัย รวมถึงแยกตัวเบรกเกอร์แอร์ด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะที่จะสั่งตัวสำนักงานแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เราได้เลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเอาเป็นของแถมส่วนลดนะคะ แถมแอร์หรือแถมห้องน้ำนะคะ สามารถแจ้งความต้องการได้เลยนะคะ ของเราเป็น Make to Order ทุกใบค่ะ สามารถขยับประตูหน้าต่าง แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ไฟภายในได้ทุกใบเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นเบอร์ติดต่อของทางเราค่ะที่ 089-112-3773 ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ @thaicontainer เลยค่ะ ยินดีให้รับคำปรึกษาแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ